มีแค่สามแปลงแค่นั้นแล้ว
สองร้อยตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาผ่อนนะครับสามแสนห้า
อือฮึ
นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ย ทำสัญญาจ่ายสามหมื่น ที่เหลือสามแสนสองหารสี่สิบ
ผ่อนต่อได้เลย
ผ่อนเดือนเดือนละแปดพัน
เกือบสี่ปีนะ
ที่ดินแปลงผ่อนจำนวนจำกัดสามแปลงเท่านั้นแปลงละสองร้อยตารางวารีบมาจับจอง นะครับ
ตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โฉนดครุฑแดงผ่อนหมดรับโฉนดได้เลย
ที่ดินวิวเขาสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะแล้วนะคะ รู้ว่าอยากได้ที่ดินวิวเขาใช่ไหมคะวันนี้นะคะสลัดหามาให้แล้วที่ดินวิวเขาแบบนี้เลยตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีโปรจุกๆด้วยเป็นที่ดินผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับผู้จัดกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณซาร่า นะมาวันนี้มี มีโปรดีๆมาให้ลูกค้าผ่อน
เป็นที่ดินผ่อนนะคะ
ผ่อน ผ่อนโดยเฉพาะเลย
วันนี้ก็เจอกับเฮียหนุ่มคนเดิมนะคะ
ใช่
ใจดี
จริงอะ
ด่านช้าง
<laughs>
<laughs> ยิ่งเด็กๆยิ่งใจดี
โอ้เหรอโอ้
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันตราย
ใจดีกับทุกๆคนใช่ไหมคะ
ทุกคนเลยทุกคนครับทุกเพศทุกวัย
วันนี้เป็นไงซอยหนึ่งใต้มีโปรอะไรดีๆคะเฮีย
วันนี้เรามีที่ดินแปลงผ่อนลูกค้า
ค่ะ
เรียกร้องเลยมีแปลงผ่อนให้
เรียกร้อง วิวเขาแบบนี้
วิวเขาแบบนี้วิวเขาแบบนู้นผ่อนด้วยสองร้อยตารางวามีแค่สามแปลง
ผ่อนด้วย
นะครับขนาดสองร้อยตารางวากำลังดีเลย
สองร้อยตารางวา ค่ะ
นะฮะสามแปลง ราคาผ่อนที่
มีไม่เยอะด้วย
มีแค่สามแปลงแค่นั้นแล้ว
สองร้อยตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาผ่อนนะครับสามแสนห้า
อือฮึ
นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ย
แล้ววางเงินยังไง
ราคาผ่อน สองร้อยตารางวาสามแสนห้า
ค่ะ
นะฮะลูกค้าสนใจมาดูแล้วชอบใจ นะฮะ
ค่ะ
ทำสัญญาจ่ายสามหมื่น ที่เหลือสามแสนสองหารสี่สิบ
ผ่อนต่อได้เลย
ผ่อนเดือนเดือนละแปดพัน
เกือบสี่ปีนะ
สี่ปีเกือบสี่ปีสี่สิบเดือน
เกือบสี่ปี
อ่าไม่มีดอกเบี้ยไม่มีคิดอะไรแล้วราคานี้เลยสามแสนห้า
อยู่ในนี้แล้ว
ทำสัญญาใช่ทำสัญญาจ่ายสามหมื่นเหลืออีกสามแสนสองหารสี่สิบก็เดือนละแปดพัน
ค่าโอนใครออก
อยู่ทางเราหมด
อ่านี่คุยให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าค่าโอนเฮียหนุ่มเป็นคนออกให้นะคะ
ราคานี้ทางเราหมดคุย อ่า ใช่สองร้อยตารางวา
แล้วราคาเงินสดมีไหมคะ
ไม่มีครับแปลงนี้ผ่อนอย่างเดียว
ผ่อนอย่างเดียวเลย
ไม่มีขายสดครับผ่อนอย่างเดียวสามแปลง
สำหรับแปลงนี้สำหรับคนที่หาที่ดินวิวเขาแล้วก็
ผ่อนเก็บไว้
อยากผ่อน
อ่าอยากผ่อนเก็บไว้นะฮะสี่สิบเดือนใช่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากผ่อนน้อยก็ทำสัญญาจ่ายเยอะ
เหมาะเลย อืม
ที่เหลือก็ผ่อนหารสี่สิบเหมือนกัน
ค่ะ
คุณจะมาจ่ายแสนหนึ่งก็ได้เราก็รับ
อ่าแล้วก็ผ่อนอีกสองแสนห้า
อีกสองแสนห้าก็หารสี่สิบไปเท่าไหร่ก็ว่าไป
ค่ะ
หรือไม่บอกว่าพี่นุ่มเออทำยาจ่ายห้าหมื่นผ่อนเดือนละห้าพันได้ไหม
ได้
ได้แต่วันโอนที่เหลือต้องจ่ายหมดนะ
อ่าฮะ
แค่นั้นเองมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขนิดเดียวนิดเดียว
มีสองข้อ ต้องผ่อนทำขาดผ่อนขาดเกินสามเดือน
ค่ะ
มีค้างเท่าไหร่วันโอนต้องจ่ายให้หมดแค่นั้น ช่วงผ่อน
สี่สิบเดือน
ช่วงผ่อนคุณจะมาปลูกบ้านอยู่ก็ได้คุณจะมาทำมาปลูกต้นไม้ก็ได้
ได้เลย ก็คือวางเงินดาวปุ๊บ
เราให้สิทธิ์
สามารถใช้พื้นที่ได้เลย
ใช่ พื้นที่ได้เลยใช่ใช่ใช่
ที่แปลงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัย
ใช่เพราะมีบ้านอยู่แล้วเนี่ยมีบ้านอยู่แล้ว
ค่ะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาเล็กๆ
ใช่
ก็เหมาะนะคะ
ใช่ ใช่มีน้ำมีไฟครบ
ปลูกผักสวนครัวอ่าน้ำไฟถึงหน้าแปลงที่ดิน
ใช่มีน้ำมีไฟครบ ใช่
ถนนหน้าโครงการนี้กว้างกี่เมตรคะเฮียหนุ่ม
แปดเมตร
ขับสวนสบายเลย
ใช่ครับสวนสบายแล้วมีทางออกสองทางเข้าสองทาง นะครับ
อันนี้ที่ซาร่าเข้ามานะคะ เมื่อกี้ก็คือซอยหนึ่งใต้
ไปหนึ่งใต้
แต่ว่าตรงนี้นะคะก็สามารถออกถนนหลัก
ถนนหลักได้ตอนถึงอบตอนถึงนิคมที่ทำการนิคมกระเสียว
ค่ะ ค่ะ
มีทางเข้ามาประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร
อืม ก็เข้าออกได้สองทางเลยนะคะถือว่าสะดวกสบายแล้วก็วิวดีมากๆที่นี่
ใช่ ได้ วิวดีมากเห็นเพื่อนอันนี้ถ้าสร้างบ้านแล้วสร้างบ้านแล้วมีที่นั่งบนจะเห็นอ่างน้ำเขื่อนกระเสียวอยู่ตรงนี้
นี่อยู่ใกล้ๆเลย
นี่นี่อ่างน้ำอยู่ตรงนี้เอออ่างน้ำเขื่อนเลย
แต่ถ้าขับถ้าขับรถไปนะคะ ก็ประมาณแปดแปดโล
แปดโล ใช่ที่มีอยู่เหนือเขื่อน
ก็จะถึงเลย น้ำไม่ท่วมเนาะตรงนี้
ไม่ท่วมเนี่ยครับถ้าลูกค้าที่ต้องการผ่อนหาที่ผ่อนมีทุนน้อยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะเก็บไว้ไว้ไว้ยามเกษียณมาปลูกบ้านอยู่อ่ะไม่อยากจะเสียเงินก้อนช่วงนี้ยังมีทำงานมีรายได้อยู่อยากจะผ่อนก็มาได้เลยครับนี่เหมาะเลย
อืม ค่ะ อาจจะมีเงินห้าแสนมาวางดาวสักสองแสนที่เหลือได้ปลูกบ้าน
ผ่อนอ่าแล้วก็ผ่อน
อ่าแล้วก็ผ่อนไปนะคะ
ผ่อนไปนี่นะครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากมีที่เล็กๆสองร้อยตารางวา
ที่แปลงนี้นะคะ confirm เลยว่าหน้าหนาวบรรยากาศดีมาก
ดีมากครับดีมาก
ดีสุด
ข้างหน้าล่ะหันหน้ามาที่เนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเห็นวิวเขาหมดเลย
ๆ ค่ะ
เห็นวิวเขาเห็นอ่างน้ำเขื่อนกระเสียวนะครับรีบมาจับจอง
และที่เราเห็นไม่ใช่ควันจากการเผาอ้อยนะคะ
ไม่ใช่หมอกตอนเช้า
ไม่ใช่ควันแบบ โรงงาน
ไม่มีที่นี่ไม่มีโรงงานครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือหมอก
หมอกครับไม่ได้มีไฟป่าหรืออะไรครับ
ขนาดเที่ยงแล้วนะ
ที่นี่เที่ยงแล้วนะ
เราถ่ายเที่ยงแล้วนะ ยังมีหมอกอยู่เลยนะ
ใช่ นี่ลมยังเบาธรรมดาลมแรงกว่านี้
ถือว่าอากาศดีมากๆที่นี่
ใช่ครับนี่ครับอันเนี้ย
มาฟอกปอด
รีบพอเห็นโฆษณารีบโทรมาเลยศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สามหนุ่มกรันทั้งโทรและ
ทั้งโทรทั้ง ไอ ดีไลน์
ไอดีไลน์ครับมีแค่สามแปลงจำนวนจำกัดนะครับรีบมารีบจองนะครับ
วันนี้เฮียหนุ่มก็ใส่สีชมพูมาเพื่อที่จะมอบความรักให้กับทุกๆคน
ใช่ ครับลูกค้าทุกท่านที่มาจับจอง
เพราะว่าหนุ่มการันนะคะ
นะครับ
ก็รักทุกคนตามคอนเซปต์เลย
<laughs> เอาคอนเซ็ปต์
หมายถึงว่าลูกบ้านเฮียหนุ่มเนี่ยเฮียหนุ่มรักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อมรั้ว
ล้อมรั้วปลูกบ้านหาช่างปรับที่ตัดหญ้ามีให้หมดครับ
ปรับที่ปลูกบ้าน ได้หมด
หรือจะคนดูแลปลูกต้นไม้ไม่มีคนดูแลเรามีจัดหาดูแลให้รดน้ำรดน้ำ
อืม ก็รับเลี้ยงนะคะ รับฝากเลี้ยงอันนี้ไม่ใช่พี่เจเจตลิน แต่ก็รับฝากเลี้ยง
เลี้ยงที่ดูแลที่ดูแลที่ไม่ได้ดูแลคน
<laughs> สักเพลงไหม
โอเคครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถดูภาพมุมสูงได้นะคะ เดี๋ยวซาร่าขึ้นภาพมุมสูงไว้ให้ใต้ลิงก์ตรงนี้นะคะ ใครดูเป็นก็เข้าไปดูได้เลย
อ่า โอเค
ดูบรรยากาศจริงๆได้เลยหมุนไปเลย สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
องศา
มีแค่สามแปลงแค่นั้นแล้ว
สองร้อยตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาผ่อนนะครับสามแสนห้า
อือฮึ
นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ย ทำสัญญาจ่ายสามหมื่น ที่เหลือสามแสนสองหารสี่สิบ
ผ่อนต่อได้เลย
ผ่อนเดือนเดือนละแปดพัน
เกือบสี่ปีนะ
ที่ดินแปลงผ่อนจำนวนจำกัดสามแปลงเท่านั้นแปลงละสองร้อยตารางวารีบมาจับจอง นะครับ
ตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โฉนดครุฑแดงผ่อนหมดรับโฉนดได้เลย
ที่ดินวิวเขาสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะแล้วนะคะ รู้ว่าอยากได้ที่ดินวิวเขาใช่ไหมคะวันนี้นะคะสลักหามาให้แล้วที่ดินวิวเขาแบบนี้เลยตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีโปรจุกๆด้วยเป็นที่ดินผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับผู้จัดกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณซาร่า นะมาวันนี้มี มีโปรดีๆมาให้ลูกค้าผ่อน
เป็นที่ดินผ่อนนะคะ
ผ่อน ผ่อนโดยเฉพาะเลย
วันนี้ก็เจอกับเฮียหนุ่มคนเดิมนะคะ
ใช่
ใจดี
จริงอะ
ด่านช้าง
<laughs>
<laughs> ยิ่งเด็กๆยิ่งใจดี
โอ้เหรอโอ้
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันตราย
ใจดีกับทุกๆคนใช่ไหมคะ
ทุกคนเลยทุกคนครับทุกเพศทุกวัย
วันนี้เป็นไงซอยหนึ่งใต้มีโปรอะไรดีๆคะเฮีย
วันนี้เรามีที่ดินแปลงผ่อนลูกค้า
ค่ะ
เรียกร้องเลยมีแปลงผ่อนให้
เรียกร้อง วิวเขาแบบนี้
วิวเขาแบบนี้วิวเขาแบบนู้นผ่อนด้วยสองร้อยตารางวามีแค่สามแปลง
ผ่อนด้วย
นะครับขนาดสองร้อยตารางวากำลังดีเลย
สองร้อยตารางวา ค่ะ
นะสามแปลง ราคาผ่อนที่
มีไม่เยอะด้วย
มีแค่สามแปลงแค่นั้นแล้ว
สองร้อยตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาผ่อนนะครับสามแสนห้า
อือฮึ
นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ย
แล้ววางเงินยังไง
ราคาผ่อน สองร้อยตารางวาสามแสนห้า
ค่ะ
นะฮะลูกค้าสนใจมาดูแล้วชอบใจ นะฮะ
ค่ะ
ทำสัญญาจ่ายสามหมื่น ที่เหลือสามแสนสองหารสี่สิบ
ผ่อนต่อได้เลย
ผ่อนเดือนเดือนละแปดพัน
เกือบสี่ปีนะ
สี่ปีเกือบสี่ปีสี่สิบเดือน
เกือบสี่ปี
อ่าไม่มีดอกเบี้ยไม่มีคิดอะไรแล้วราคานี้เลยสามแสนห้า
อยู่ในนี้แล้ว
ทำสัญญาใช่ทำสัญญาจ่ายสามหมื่นเหลืออีกสามแสนสองหารสี่สิบก็เดือนละแปดพัน
ค่าโอนใครออก
อยู่ทางเราหมด
อ่านี่คุยให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าค่าโอนเฮียหนุ่มเป็นคนออกให้นะคะ
ราคานี้ทางเราหมด อ่า ใช่สองร้อยตารางวา
แล้วราคาเงินสดมีไหมคะ
ไม่มีครับแปลงนี้ผ่อนอย่างเดียว
ผ่อนอย่างเดียวเลย
ไม่มีขายสดครับผ่อนอย่างเดียวสามแปลง
สำหรับแปลงนี้สำหรับคนที่หาที่ดินวิวเขาแล้วก็
ผ่อนเก็บไว้
อยากผ่อน
อ่าอยากผ่อนเก็บไว้นะฮะสี่สิบเดือนใช่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากผ่อนน้อยก็ทำสัญญาจ่ายเยอะ
เหมาะเลย อืม
ที่เหลือก็ผ่อนหารสี่สิบเหมือนกัน
ค่ะ
คุณจะมาจ่ายแสนหนึ่งก็ได้เราก็รับ
อ่าแล้วก็ผ่อนอีกสองแสนห้า
อีกสองแสนห้าก็หารสี่สิบไปเท่าไหร่ก็ว่าไป
ค่ะ
หรือไม่บอกว่าพี่นุ่มเออทำยาใจห้าหมื่นผ่อนเดือนละห้าพันได้ไหม
ได้
ได้แต่วันโอนที่เหลือต้องจ่ายให้หมดนะ
อ่าฮะ
แค่นั้นเองมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขนิดเดียว
มีสองข้อ
นิดเดียว
ช่วงผ่อนทำขาดผ่อนขาดเกินสามเดือน
ค่ะ
มีค้างเท่าไหร่วันโอนต้องจ่ายให้หมดแค่นั้น ช่วงผ่อน
สี่สิบเดือน
ช่วงผ่อนคุณจะมาปลูกบ้านอยู่ก็ได้คุณจะมาทำมาปลูกต้นไม้ก็ได้
ได้เลย ก็คือวางเงินดาวปุ๊บ
เราให้สิทธิ์
สามารถใช้พื้นที่ได้เลย
ใช่ พื้นที่ได้เลยใช่ใช่ใช่
ที่แปลงนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัย
ใช่เพราะมีบ้านอยู่แล้วเนี่ยมีบ้านอยู่แล้ว
ค่ะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาเล็กๆ
ใช่
ก็เหมาะนะคะ
ใช่ใช่ใช่มีน้ำมีไฟครบ
ปลูกผักสวนครัวอ่าน้ำไฟถึงหน้าแปลงที่ดิน
ใช่มีน้ำมีไฟครบ ใช่
ถนนหน้าโครงการนี้กว้างกี่เมตรคะเฮียหนุ่ม
แปดเมตร
ขับสวนสบายเลย
ใช่ครับสวนสบายแล้วมีทางออกสองทางเข้าสองทาง นะครับ
อันนี้ที่ซาร่าเข้ามานะคะ เมื่อกี้ก็คือซอยหนึ่งใต้
ไปหนึ่งใต้
แต่ว่าตรงนี้นะคะก็สามารถออกถนนหลัก
ถนนหลักได้ตอนถึงอบตอนถึงนิคมที่ทำการนิคมกระเสียว
ค่ะ ค่ะ
มีทางเข้ามาประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร
อืม ก็เข้าออกได้สองทางเลยนะคะถือว่าสะดวกสบายแล้วก็วิวดีมากๆที่นี่
ใช่ ได้ วิวดีมากเห็นเพื่อนอันนี้ถ้าสร้างบ้านแล้วสร้างบ้านแล้วมีที่นั่งบนจะเห็นอ่างน้ำเขื่อนกระเสียวอยู่ตรงนี้
นี่อยู่ใกล้ๆเลย
นี่นี่อ่างน้ำอยู่ตรงนี้เอออ่างน้ำเขื่อนเลย
แต่ถ้าขับถ้าขับรถไปนะคะ ก็ประมาณแปดแปดโล
แปดโล ใช่ที่มีอยู่เหนือเขื่อน
ก็จะถึงเลย น้ำไม่ท่วมเนาะตรงนี้
ไม่ท่วมเนี่ยครับถ้าลูกค้าที่ต้องการผ่อนหาที่ผ่อนมีทุนน้อยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะเก็บไว้ไว้ไว้ยามเกษียณมาปลูกบ้านอยู่อ่ะไม่อยากจะเสียเงินก้อนช่วงนี้ยังมีทำงานมีรายได้อยู่อยากจะผ่อนก็มาได้เลยครับนี่เหมาะเลย
อืม ค่ะ อาจจะมีเงินห้าแสนมาวางดาวสักสองแสนที่เหลือได้ปลูกบ้าน
ผ่อนอ่าแล้วก็ผ่อน
อ่าแล้วก็ผ่อนไปนะคะ
ผ่อนไปนี่นะครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากมีที่เล็กๆสักสองร้อยตารางวา
ที่แปลงนี้นะคะ confirm เลยว่าหน้าหนาวบรรยากาศดีมาก
ดีมากครับดีมาก
ดีสุด
ข้างหน้าล่ะหันหน้ามาที่เนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเห็นวิวเขาหมดเลย
ๆ ค่ะ
เห็นวิวเขาเห็นอ่างน้ำเขื่อนกระเสียวนะครับรีบมาจับจอง
และที่เราเห็นไม่ใช่ควันจากการเผาอ้อยนะคะ
ไม่ใช่หมอกตอนเช้า
ไม่ใช่ควันแบบ โรงงาน
ไม่มีที่นี่ไม่มีโรงงานครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือหมอก
หมอกครับไม่ได้มีไฟป่าหรืออะไรครับ
ขนาดเที่ยงแล้วนะ
ที่นี่เที่ยงแล้วนะ
เราถ่ายเที่ยงแล้วนะ ยังมีหมอกอยู่เลยนะ
ใช่ นี่ลมยังเบาธรรมดาลมแรงกว่านี้
ถือว่าอากาศดีมากๆที่นี่
ใช่ครับนี่ครับตอนเนี้ย
มาฟอกปอด
รีบพอเห็นโฆษณารีบโทรมาเลยศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สามหนุ่มกรันทั้งโทรและ
ทั้งโทรทั้ง ไอ ดีไลน์
ไอดีไลน์ครับมีแค่สามแปลงจำนวนจำกัดนะครับรีบมารีบจองนะครับ
วันนี้เฮียหนุ่มก็ใส่สีชมพูมาเพื่อที่จะมอบความรักให้กับทุกๆคน
ใช่ ครับลูกค้าทุกท่านที่มาจับจอง
เพราะว่าหนุ่มการันนะคะ
นะครับ
ก็รักทุกคนตามคอนเซปต์เลย
เอาคอนเซ็ปต์
หมายถึงว่าลูกบ้านเฮียหนุ่มเนี่ยเฮียหนุ่มรักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อมรั้ว
ล้อมรั้วปลูกบ้านหาช่างปรับที่ตัดหญ้ามีให้หมดครับ
ปรับที่ปลูกบ้าน ได้หมด
หรือจะคนดูแลปลูกต้นไม้ไม่มีคนดูแลเรามีจัดหาดูแลให้รดน้ำน้ำ
อืม ก็รับเลี้ยงนะคะ รับฝากเลี้ยงอันนี้ไม่ใช่พี่เจเจตลิน แต่ก็รับฝากเลี้ยง
เลี้ยงที่ดูแลที่ดูแลที่ไม่ได้ดูแลคน
<laughs> สักเพลงไหม
โอเคครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถดูภาพมุมสูงได้นะคะ เดี๋ยวซาร่าขึ้นภาพมุมสูงไว้ให้ใต้ลิงก์ตรงนี้นะคะ ใครดูเป็นก็เข้าไปดูได้เลย
โอเค
ดูบรรยากาศจริงๆได้เลยหมุนไปเลย สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
องศา
มีแค่สามแปลงแค่นั้นแล้ว
สองร้อย ตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาผ่อนนะครับสามแสนห้า
อือฮึ
นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ย ทำสัญญาจ่ายสามหมื่น ที่เหลือสามแสนสองหารสี่สิบ
ผ่อนต่อได้เลย
ผ่อนเดือนเดือนละแปดพัน
เกือบสี่ปีนะ
ที่ดินแปลงผ่อนจำนวนจำกัดสามแปลงเท่านั้นแปลงละสองร้อยตารางวารีบมาจับจอง นะครับ
ตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะ ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โฉนดครุฑแดงผ่อนหมดรับโฉนดได้เลย
ที่ดินวิวเขาสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะแล้วนะคะ รู้ว่าอยากได้ที่ดินวิวเขาใช่ไหมคะ วันนี้นะคะสลักหามาให้แล้ว ที่ดินวิวเขาแบบนี้เลย ตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะ ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีโปรจุกๆด้วย เป็นที่ดินผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับผู้จัดกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณซาร่า นะมาวันนี้มี มีโปรดีๆมาให้ลูกค้าผ่อน
เป็นที่ดินผ่อนนะคะ
ผ่อน ผ่อนโดยเฉพาะเลย
วันนี้ก็เจอกับเฮียหนุ่มคนเดิมนะคะ
ใช่
ใจดี
จริงอะ
ด่านช้าง
<laughs>
<laughs> ยิ่งเด็กๆยิ่งใจดี
โอ้เหรอโอ้
ใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันตราย
ใจดีกับทุกๆคนใช่ไหมคะ
ทุกคนเลยทุกคนครับทุกเพศทุกวัย
วันนี้เป็นไง ซอยหนึ่งใต้มีโปรอะไรดีๆคะเฮีย
วันนี้เรามีที่ดินแปลงผ่อนลูกค้าเรียกร้องเลยมีแปลงผ่อนให้
ค่ะ เรียกร้อง วิวเขาแบบนี้
วิวเขาแบบนี้วิวเขาแบบนู้นผ่อนด้วยสองร้อยตารางวามีแค่สามแปลง
ผ่อนด้วย
นะครับขนาดสองร้อยตารางวากำลังดีเลย
สองร้อยตารางวา ค่ะ
นะฮะสามแปลง ราคาผ่อนที่
มีไม่เยอะด้วย
มีแค่สามแปลงแค่นั้นแล้ว
สองร้อย ตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาผ่อนนะครับสามแสนห้า
อือฮึ
นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ย
แล้ววางเงินยังไง
ราคาผ่อน สองร้อยตารางวาสามแสนห้า
ค่ะ
นะฮะลูกค้าสนใจมาดูแล้วชอบใจ นะฮะ
ค่ะ
ทำสัญญาจ่ายสามหมื่น ที่เหลือสามแสนสองหารสี่สิบ
ผ่อนต่อได้เลย
ผ่อนเดือนเดือนละแปดพัน
เกือบสี่ปีนะ
สี่ปีเกือบสี่ปีสี่สิบเดือน
เกือบสี่ปี
อ่าไม่มีดอกเบี้ยไม่มีคิดอะไรแล้วราคานี้เลยสามแสนห้า
อยู่ในนี้แล้ว
ทำสัญญาใช่ทำสัญญาจ่ายสามหมื่นเหลืออีกสามแสนสองหารสี่สิบก็เดือนละแปดพัน
ค่าโอนใครออก
อยู่ทางเราหมด
อ่านี่คุยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ราคานี้ทางมาบอกคุย
ว่าค่าโอนเฮียหนุ่มเป็นคนออกให้นะคะ
อ่า ใช่สองร้อยตารางวา
แล้วราคาเงินสดมีไหมคะ
ไม่มีครับแปลงนี้ผ่อนอย่างเดียว
ผ่อนอย่างเดียวเลย
ไม่มีขายสดครับผ่อนอย่างเดียวสามแปลง
สำหรับแปลงนี้สำหรับคนที่หาที่ดินวิวเขาแล้วก็
ผ่อนเก็บไว้
อยากผ่อน
อ่าอยากผ่อนเก็บไว้นะฮะสี่สิบเดือนใช่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากผ่อนน้อยก็ทำสัญญาจ่ายเยอะ
เหมาะเลย อืม
ที่เหลือก็ผ่อนหารสี่สิบเหมือนกัน
ค่ะ
คุณจะมาจ่ายแสนหนึ่งก็ได้เราก็รับ
อ่าแล้วก็ผ่อนอีกสองแสนห้า
อีกสองแสนห้าก็หารสี่สิบไปเท่าไหร่ก็ว่าไป
ค่ะ
หรือไม่บอกว่าพี่นุ่มเออทำยาจ่ายห้าหมื่นผ่อนเดือนละห้าพันได้ไหม
ได้
ได้แต่วันโอนที่เหลือต้องจ่ายให้หมดนะ
อ่าฮะ
แค่นั้นเองมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขนิดเดียวนิดเดียว
มีสองข้อ ช่วงผ่อนทำขาดผ่อนขาดเกินสามเดือน
ค่ะ
มีค้างเท่าไหร่วันโอนต้องจ่ายให้หมดแค่นั้น ช่วงผ่อน
สี่สิบเดือน
ช่วงผ่อนคุณจะมาปลูกบ้านอยู่ก็ได้คุณจะมาทำมาปลูกต้นไม้ก็ได้
ได้เลย ก็คือวางเงินดาวปุ๊บสามารถใช้พื้นที่ได้เลย
เราให้สิทธิ์ ใช่ พื้นที่ได้เลยใช่ใช่ใช่
ที่แปลงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัย
ใช่เพราะมีบ้านอยู่แล้วเนี่ยมีบ้านอยู่แล้ว
ค่ะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาเล็กๆก็เหมาะนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มีน้ำมีไฟครบ
ปลูกผักสวนครัวอ่าน้ำไฟถึงหน้าแปลงที่ดิน
ใช่มีน้ำมีไฟครบ ใช่
ถนนหน้าโครงการนี้กว้างกี่เมตรคะเฮียหนุ่ม
แปดเมตร
ขับสวนสบายเลย
ใช่ครับสวนสบายแล้วมีทางออกสองทางเข้าสองทาง นะครับ
อันนี้ที่ซาร่าเข้ามานะคะเมื่อกี้ก็คือซอยหนึ่งใต้
ไปหนึ่งใต้
แต่ว่าตรงนี้นะคะก็สามารถออกถนนหลัก
ถนนหลักได้ตอนถึงอบตอนถึงนิคมที่ทำการนิคมกระเสียว
ค่ะ ค่ะ
มีทางเข้ามาประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร
อืม ก็เข้าออกได้สองทางเลยนะคะถือว่าสะดวกสบายแล้วก็วิวดีมากๆที่นี่
ใช่ ได้ วิวดีมากเห็นเพื่อนอันนี้ถ้าสร้างบ้านแล้วสร้างบ้านแล้วมีที่นั่งบนจะเห็นอ่างน้ำเขื่อนกระเสียวอยู่ตรงนี้
นี่อยู่ใกล้ๆเลย
นี่นี่อ่างน้ำอยู่ตรงนี้เอออ่างน้ำเขื่อนเลย
แต่ถ้าขับถ้าขับรถไปนะคะก็ประมาณแปดแปดโล
แปดโล ใช่ที่มีอยู่เหนือเขื่อน
ก็จะถึงเลย น้ำไม่ท่วมเนาะตรงนี้
ไม่ท่วมเนี่ยครับถ้าลูกค้าที่ต้องการผ่อนหาที่ผ่อนมีทุนน้อยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะเก็บไว้ไว้ไว้ยามเกษียณมาปลูกบ้านอยู่อ่ะไม่อยากจะเสียเงินก้อนช่วงนี้ยังมีทำงานมีรายได้อยู่อยากจะผ่อนก็มาได้เลยครับนี่เหมาะเลย
อืม ค่ะ อาจจะมีเงินห้าแสนมาวางดาวสักสองแสนที่เหลือได้ปลูกบ้าน
ผ่อนอ่าแล้วก็ผ่อน
อ่าแล้วก็ผ่อนไปนะคะ
ผ่อนไปนี่นะครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากมีที่เล็กๆนะสองร้อยตารางวา
ที่แปลงนี้นะคะ confirm เลยว่าหน้าหนาวบรรยากาศดีมาก
ดีมากครับดีมาก
ดีสุด
ข้างหน้าล่ะหันหน้ามาที่เนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเห็นวิวเขาหมดเลย
ๆค่ะ
เห็นวิวเขาเห็นอ่างน้ำเขื่อนกระเสียวนะครับรีบมาจับจอง
และที่เราเห็นไม่ใช่ควันจากการเผาอ้อยนะคะ
ไม่ใช่หมอกตอนเช้า
ไม่ใช่ควันแบบ โรงงาน
ไม่มีที่นี่ไม่มีโรงงานครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือหมอก
หมอกครับไม่ได้มีไฟป่าหรืออะไรครับ
ขนาดเที่ยงแล้วนะ
ที่นี่เที่ยงแล้วนะ
เราถ่ายเที่ยงแล้วนะยังมีหมอกอยู่เลยนะ
ใช่ นี่ลมยังเบาธรรมดาลมแรงกว่านี้
ถือว่าอากาศดีมากๆที่นี่
ใช่ครับนี่ครับอันเนี้ย
มาฟอกปอด
รีบพอเห็นโฆษณารีบโทรมาเลยศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สามหนุ่มกรันทั้งโทรและ
ทั้งโทรทั้ง ไอ ดีไลน์
ไอดีไลน์ครับมีแค่สามแปลงจำนวนจำกัดนะครับ รีบมารีบจองนะครับ
วันนี้เฮียหนุ่มก็ใส่สีชมพูมาเพื่อที่จะมอบความรักให้กับทุกๆคน
ใช่ ครับลูกค้าทุกท่านที่มาจับจอง
เพราะว่าหนุ่มการันนะคะก็รักทุกคนตามคอนเซปต์เลย
นะครับ <laughs> คอนเซ็ปต์
หมายถึงว่าลูกบ้านเฮียหนุ่มเนี่ยเฮียหนุ่มรักทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น ล้อมรั้ว
ล้อมรั้วปลูกบ้านหาช่างปรับที่ตัดหญ้ามีให้หมดครับ
ปรับที่ปลูกบ้าน ได้หมด
หรือจะคนดูแลปลูกต้นไม้ไม่มีคนดูแลเรามีจัดหาดูแลให้รดน้ำรดน้ำ
อืม ก็รับเลี้ยงนะคะรับฝากเลี้ยงอันนี้ไม่ใช่พี่เจเจตลินแต่ก็รับฝากเลี้ยง
เลี้ยงที่ดูแลที่ดูแลที่ไม่ได้ดูแลคน
<laughs> สักเพลงไหม
โอเคครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะสามารถดูภาพมุมสูงได้นะคะเดี๋ยวซาร่าขึ้นภาพมุมสูงไว้ให้ใต้ลิงก์ตรงนี้นะคะใครดูเป็นก็เข้าไปดูได้เลย
โอเค
ดูบรรยากาศจริงๆได้เลยหมุนไปเลยสามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบ มีแค่สามแปลงแค่นั้นแล้ว
สองร้อยตารางวาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาผ่อนนะครับสามแสนห้า
อือฮึ
นะฮะราคาไม่สูงไม่มีดอกเบี้ย ทำสัญญาจ่ายสามหมื่น ที่เหลือสามแสนสองหารสี่สิบ
ผ่อนต่อได้เลย
ผ่อนเดือนเดือนละแปดพัน
เกือบสี่ปีนะ
ที่ดินแปลงผ่อนจำนวนจำกัดสามแปลงเท่านั้นแปลงละสองร้อยตารางวารีบมาจับจอง นะครับ
ตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โฉนดครุฑแดงผ่อนหมดรับโฉนดได้เลย
ที่ดินวิวเขาสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะแล้วนะคะ รู้ว่าอยากได้ที่ดินวิวเขาใช่ไหมคะวันนี้นะคะสลักหามาให้แล้วที่ดินวิวเขาแบบนี้เลยตั้งอยู่ซอยหนึ่งใต้นะคะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีโปรจุกๆด้วยเป็นที่ดินผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับผู้จัดกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณซาร่า นะมาวันนี้มี มีโปรดีๆมาให้ลูกค้าผ่อน
เป็นที่ดินผ่อนนะคะ
ผ่อน ผ่อนโดยเฉพาะเลย
วันนี้ก็เจอกับ